เจียวปียี่สิบรูปอะถ่ายล้วถ่ายแล้วน้องขึ้นมาก่อนนะน้องจะล้มขึ้นอันนี้ขึ้นอันนี้ขึ้นอันนี้ดีดี่ขึ้นตรงนี้ไม่ตายแลนะีมั้มาช่ดี ลูก้่วมาทันด้วยเหรอบ้าบ้าบาบ้าบ้าบัาบ้าบน้าพีาไ้าบ้าบ้าบ้าน้าบ้า้าบ้า้า่กาบา้าาบ้าบ้าา้าาบายบ่า้้้าา้้้้า้ พี่เข่าอัดเอาพี <t <t uh ่เนมขอบคุณี่ี่ี่ี่ครับขอบคุณครับเน่พี่เต้นพี่เครับ

快点，快点，马上有。